สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ หนึ่ง เปิด Eager of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eager of Know และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag EOK แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
ความเชื่อเรื่องอัญมณีประจำเดือนเกิด อัญมณีเป็นทรัพยากรธรรมชาติชนิดหนึ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ด้านความสวยงามเป็นส่วนใหญ่ หรือใช้ประโยชน์ในด้านการรักษาโรค หรือใช้เป็นเครื่องรางของขลังก็มี สุดแล้วแต่ความเชื่อและเหตุผลที่สืบทอดกันมา ทุกวันนี้อัญมณียังคงเป็นสิ่งล้ำค่าที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย สามารถสื่อถึงตัวตนของเจ้าของได้อย่างสวยงามและมีเสน่ห์เฉพาะตัว ในปัจจุบันมีการจัดเรียงอัญมณีประจำเดือนเกิดเอาไว้ ที่เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายเป็นดังนี้ เดือนมกราคม คือโกเมน คนที่เกิดเดือนมกราคมจะเป็นคนจริงจัง เป็นความเก็บความลับเก่ง มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เจ้าความคิด เป็นผู้กระตือรือร้น รักความก้าวหน้า แม้จะเป็นไปอย่างช้าๆก็ตาม เป็นคนหนักเอาเบาสู้ และมักจะประสบความสำเร็จ แต่มักจะวิตกกังวลจนส่งผลเสียต่อสุขภาพ และมักมีอาการเจ็บป่วยแบบผู้สูงอายุ เช่น ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง เป็นต้น อัญมณีที่เชื่อกันว่าจะช่วยให้ผู้สวมใส่มีสุขภาพที่ดี จึงเป็นอัญมณีประจำราศีนี้ นั่นคือโกเมน ที่นิยมกันมากคือสีน้ำตาลแดง สีส้ม สีเขียว หมายความคือมีความสม่ำเสมอ มันคงเชื่อกันว่า ผู้ใดมีโกเมนไว้ในครอบครอง จะทำให้แคล้วคลาดจากอันตราย มีอายุยืนยาว และเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางเพศ เดือนกุมภาพันธ์ แอมเมทิส ชาวกุมภาพันธ์ รักอิสระ รักพวกพ้อง ชอบวางแผนสำหรับอนาคต มักไม่คิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ชอบการแสดงออก ทำอะไรตามความคิดของตัวเอง ฉลาดหลักแหลม มีความคิดก้าวหน้า อัญมณีประจำราศีคือ แอเมทิส พลอยสีม่วงเป็นพลอยแห่งความมีสติ บอกถึงความจริงใจและความซื่อสัตย์ ผู้ใดได้ครอบครองแอเมทิส จะช่วยให้รักษาจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง เป็นเครื่องรางป้องกันฝันร้ายและโชคร้ายต่างๆ จะช่วยคุ้มครองผู้ที่เดินทางอยู่เสมอ เดือนมีนาคม อะความารีน คนเดือนนี้จะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ชอบเสียสละ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชอบทำงานที่ละเอียดอ่อน บางคนอาจมีคุณลักษณะลึกลับ พลอยประจำเดือนมีนาคมคือ อะความารีน พลอยที่มีตั้งแต่สีเขียวน้ำทะเลจนถึงสีฟ้าเข้ม เป็นอัญมณีที่นำความสมบูรณ์มาให้ ช่วยให้จิตใจสงบ ถือเป็นอัญมณีนำโชคของชาวเรือและชาวทะเล ช่วยบรรเทาอาการเมาคลื่นและอุบัติภัยได้ และยังเชื่อกันว่า ถ้าสามีมอบอัญมณีชนิดนี้ให้เป็นของขวัญแต่งงานแก่ภรรยา จะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวและมีความสุข ดังนั้น อะความารีน สัญลักษณ์แห่งความสงบเยือกเย็น นอกจากอะความารีนแล้วยังมีบัสโตน อเมทิส ที่มีสีม่วง สีของราศีมีน หยก มุกดาหาร เดือนเมษายน เพชร อัญมณีคือเพชร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความสำเร็จ ผู้ใดมีเพชรไว้ครอบครองจะทำให้ร่ำรวย มีอำนาจ เป็นที่เกรงขาม ชีวิตรุ่งเรือง และชนะศัตรูทุกมวล ซึ่งดูแล้วเหมาะกับนักริเริ่ม นักบุกเบิกที่แข็งแกร่งอย่างชาวเม ที่มีความทะเยอทะยาน มีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีอารมณ์ร้อน หุนหันพลันแล่น หัวแข็ง มีความเป็นตัวเองสูง แต่ก็เป็นคนผูกมิตรกับคนอื่นได้ง่าย ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบค้นคว้าหาคำตอบทุกสิ่งด้วยตัวเอง อัญมณีที่มีสีขาวใส อย่างเพทาย ขาว ก็จัดว่าเป็นอัญมณีประจำราศีนี้เช่นกัน เนื่องจากสีขาวใสเทียบได้กับทารกเกิดใหม่ที่ยังบริสุทธิ์อยู่นั่นเอง เดือนพฤษภาคม คือมรกต เป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีอารมณ์เยือกเย็น โกรธยาก แต่ถ้าโกรธแล้วรุนแรงมาก เป็นคนรักครอบครัว ขยัน ชอบบริการ เป็นศิลปินรักดนตรี มีจิตใจเข้มแข็ง มรกตเป็นอัญมณีประจำเดือนพฤษภาคม เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย ร่มเย็น เชื่อกันว่ารักษาโรคบิด และเป็นยาระบายได้ในความหมายทางด้านสรีระ มรกตเป็นแร่ธรรมชาติที่ช่วยบำรุงสายตา และให้ความหมายทางด้านพลังจิต มรกตส่งเสริมการมองเห็นภาพอนาคต ส่วนหยกทำให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ค้าขายรุ่งเรือง เดือนมิถุนายน คือ มุกดาหาร เจ้าสามสี ไข่มุก สำหรับชาวราศีเมถุน เป็นคนที่มีสองบุคลิกในตัวเอง ถ้าภายนอกเป็นคนแข็งหรือหัวดื้อ ภายในอาจใจอ่อนอย่างมากๆ มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่เห็นแก่ตัว มีความทรงจำดีอย่างน่าประหลาด หรือเจ้าสามสี คืออัญมณีหลักของราศีนี้เป็นพลอยที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามแสงที่ตกกระทบ เชื่อว่าสามารถกระตุ้นพลังงานและเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับผู้สวมใส่ นอกจากนี้อัญมณีสีขาวซีดหรือขาวขุ่นก็เป็นอัญมณีประจำราศีเมถุนเช่นกัน ได้แก่มุกดาหาร เชื่อว่าผู้ใดมีไว้ครอบครองจะทำให้โชคดีเรื่องความรัก เป็นสัญลักษณ์ของความนุ่มนวลอ่อนหวาน อ่อนโยน และขจัดพิษร้าย ป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆ ไข่มุก เชื่อกันว่ารักษาสุขภาพและความเป็นหนุ่มสาวไว้ได้ และไข่มุกยังเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามและบริสุทธิ์ เดือนกรกฎาคม คือ ทับทิม ทับทิมเป็นอัญมณีประจำราศีกรกฎ มาจากภาษาละตินคำว่า ลูเบอร์ แปลว่าสีแดง จัดเป็นราชาหรือผู้นำแห่งอัญมณี เป็นเครื่องประดับแห่งเกียรติยศ มีอำนาจประหลาดในตัว ทำให้ผู้สวมใส่ประสบแต่สิ่งน่าพึงพอใจ เชื่อกันว่าผู้ใดได้ครอบครองทับทิมจะทำให้มีอำนาจ สมหวังในเรื่องความรักและชีวิตคู่จะมั่นคงยืนยาว อีกทั้งยังรักษาม้ามและตับได้ สปิเนต ก็ถูกนำมาใช้แทนทับทิมได้เช่นกัน โดยเฉพาะสปิเนตสีแดง ซึ่งหากดูเผินๆแล้วจะมีความคล้ายคลึงกับทับทิมมาก จะต่างตรงที่สปิเนตมีความวาว ความแข็ง และน้ำหนักน้อยกว่า แต่ราคาก็ต่ำกว่าเช่นกัน เดือนสิงหาคม เพริด็อก คนที่เกิดเดือนสิงหาคมเป็นคนที่มีลักษณะเฉพาะตัว เป็นผู้วางเป้าหมายชีวิตด้วยตัวเอง สง่า เอาการเอางาน ซื่อสัตย์ กตัญญู กล้าหาญ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ทำหน้าที่ด้านการบริหารการปกครองได้ดี ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพริดอต มาจากภาษาฝรั่งเศส ดังนั้นที่ถูกจึงอ่านว่า เพริโด เป็นอัญมณีประจำเดือนสิงหาคม เพริโด ถูกขุดพบครั้งแรกในเมืองแห่งหนึ่งในสมัยอียิปต์โบราณ ชาวโรมันจะเรียกเพริโดว่ามรกตตอนกลางคืน มีคุณสมบัติในการขจัดความหดหู่และความอิจฉา เหมาะที่จะนำมาใช้ในการสร้างเสริมพลังงานทางด้านจิตใจและตับ ทำให้จิตใจเข้มแข็ง กล้าหาญ มีอำนาจทำให้ผู้สวมใส่มีอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่ เดือนกันยายน ไพลิน ไพลินเป็นอัญมณีประจำเดือนกันยายนที่รู้จักกันในฐานะอัญมณีสวรรค์ ตามประเพณีที่สืบทอดกันมาว่า เชื่อว่าไพลินเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่พวกเขาเคารพ และได้มอบให้กับพระเจ้าแผ่นดินและพระระดับสูงสุด เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้ว ไพลินเป็นอัญมณีที่ส่อถึงความเมตตากรุณาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เชื่อว่าผู้ใดที่มีไพลินไว้ในครอบครองจะทำให้เป็นที่รักใคร่เมตตา เป็นที่ศรัทธาของผู้อื่น ทำให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้และจิตใจตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม จึงเหมาะกับชาวราศีกันที่เป็นคนที่รักความมีระเบียบ ทำงานอย่างมีระบบ คล่องแคล่ว หยิ่งในตัวเอง และไม่เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ใดๆ เป็นคนมีเสน่ห์ มักประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เดือนตุลาคม โอปอ ทัวมาลีน ชาวตุลเป็นคนเที่ยงธรรม รักสงบ ไม่เป็นคนก้าวร้าว เป็นคนสง่างาม มีเสน่ห์ จึงเหมาะกับโอปอ สัญลักษณ์แห่งความหวัง ความบริสุทธิ์ เป็นอัญมณีแห่งความรับรู้ทางจิตใจ จึงทำให้การรับรู้ต่อสิ่งรอบข้างสมบูรณ์ขึ้น ผู้ใดได้ครอบครองโอปอ จะรู้เหตุล่วงหน้าว่าดีหรือร้ายอย่างไร และป้องกันทูตผีปีศาจ โดยเฉพาะโอปอสีเข้ม หรือแบล็กโอปอ และทัวมาลีนสีชมพู คนโบราณเชื่อกันว่าทัวมาลีนจะนำโชคดีมาสู่เจ้าของ และยังสามารถรักษาโรคบางอย่างได้อีกด้วย เดือนพฤศจิกายน ชาวราศีพฤศจิกเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ มีความมีคารมคมคาย ทะเยอทะยาน มุ่งมั่นสู่เป้าหมายของตน และก็ได้ แต่ก็สุขภาพอ่อนโยน ทั้งในทางปฏิบัติและความรู้สึก จึงคู่กับบุษราคัม บุษราคัมหรือชินลิน มีสีเหลืองทอง มีความสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ และยังส่งเสริมการตัดสินใจในทางที่ถูก ทั้งยังช่วยเพิ่มความสามารถในการติดต่อสื่อสาร เพื่อความกระปรี้กระเปร่า ให้กำลังใจและความเชื่อมั่น และผู้เพชรที่พบกันในท้องตลาดที่มีสีฟ้าเป็นอัญมณีที่มีความโชคดีมาสู่เจ้า เป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็น ปกป้องคุ้มครองผู้สวมใส่ให้พ้นจากอันตราย ทำให้ชีวิตรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ เดือนธันวาคม เทอร์คอย เพทาย ชาวธันวาคมบุคลิกจะหุนหันพลันแล่นทำอะไรรวดเร็วเหมือนลูกธนู เป็นคนตรง พูดอย่างใจจริง ไม่กลัวใคร ตัดสินใจดี มองโลกในแง่ดี เทอร์คอย หินสีเขียวน้ำตาล หินสีเขียวน้ำทะเล และเพทายสีฟ้า ถูกจัดเป็นอัญมณีของราศีนี้ พลอยทั้งสองชนิดนี้หมายถึงความร่ำรวยและความมั่งคั่ง เทอร์คอยยังคงมีคุณสมบัติด้านความรักความเมตตา และช่วยเสริมสร้างสติปัญญาของคนโบราณ เชื่อกันว่าเทอร์คอยก็จะเป็นหินแห่งความโชคดี และถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ ถ้าแร่เทอร์คอยเปลี่ยนสีจะเป็นการเตือนอันตรายของผู้สวมใส่ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ